แม่เวียงจะ นวดแป้งไว้เฮ็ดปลาท่องโก๋มื้ออื่น เฮ็ดไอ้ น้ำเต้าหู้ ปลาท่องโก๋ ใส่บาตรมื้ออื่นค่ะ อันนี้แป้งสาลี่อเนกประสงค์ แล้วก็แป้งฟู อันนี้แป้งครึ่งกิโล แป้งฟูช้อนชาหนึ่ง แอมโมเนียก็ช้อนชาหนึ่ง เอ้ย อันนี้บ่มีแอมโมเนีย มีเบกกิ้งโซดา กับ กับแป้งฟู กับผงฟูอย่างละช้อนชาเว้าผิด อยู่ในนี้จังมี แอมโมเนีย แป้งครึ่งโลเนาะ แอมโมเนียช้อนโต๊ะหนึ่ง แล้วก็ เกลือ ช้อนชาหนึ่ง น้ำตาลช้อนโต๊ะหนึ่ง น้ำมันพืชช้อนโต๊ะหนึ่ง น้ำ น้ำ อ่า สองร้อย มิลลิลิตร แล้ว เกลือ หนึ่งช้อนชา อยู่ในนี้ อยู่ในน้ำ อยู่ในนี้ แล้วก็ไข่ขาวฟองหนึ่ง ไข่ขาวของไข่ไก่ ไข่เป็ดก็ได้ อันนี้แม่เวียงเอาไข่ไก่ อันน้ำนี่ว่าตายโตดอกค่ะน้ำนี่ คือคัน คันมัน คันมันไอ้ แข็งไปแห้งไปเราก็เติมได้ แต่เราผสมไอ้ สูตรลงในนี้นั่นคือให้มันครบ น้ำอย่าเพิ่งใส่หลายเดี๋ยว มันสิเหลวก่อนแล้วมันสิเครื่องไอ้ ผสมมันสิลงไปบ่ บ่ บ่ครบสูตรนะ ถ้าเราผสมไอ้สูตรมันลงไปแล้ว ถ้าแป้งมันยังแข็งตัวอยู่ แป้งมันบ่ทันนิ่มอะนะ มันบ่ทันเหลวอะนะ เราก็เติมน้ำอีกได้
เธอเดินจากหัวใจ บ่มีไผ
นวดไว้ บ่ บ่ถึงกับนวดดอกค่ะ นวดเบาๆ บ่ได้แม่นนวด นวด นวดแบบนี้คือจั่งไอ้เราเฮ็ดลอดช่องหรือขนมชั้นหรือว่าไอ้กุ้ยช่าย บ่ บ่นวดแบบนั้นว่าซั่นเถาะ นวดหลวมๆ นวดเบาๆ นี่ที่เราผสมลงไป เราก็ใส่ให้มันหมด แป้งมันก็แข็งอยู่ เราก็เติมน้ำได้ เพราะว่าคันเราสิเอาน้ำใส่หลายเลย บัดนี้เทื่อมันเหลวก่อน ไอ้เครื่องผสมมันก็สิไปนำน้ำ มันสิบ่ครบ แป้งมันยังแข็งอยู่ เราก็เติมน้ำได้ เตรียมไว้ใส่บาตรมื้ออื่นค่ะ แม่เวียงสิเฮ็ดทอดปลาท่องโก๋นำ เปลี่ยนแนวใส่แหน่ ใส่ขนมชั้น ใส่ลอดช่อง ใส่กุ้ยช่าย ใส่สาคู ใส่หมู ขนมชั้นน่ะใส่บ่อยที่สุด แล้วก็เปียกปูน ตอนมีบักพร้าวเป็นหน่วยก็เฮ็ดเปียกปูนบ่อยๆ ตอนนี้มะพร้าวเป็นลูกบ่มี เลยบ่ได้เฮ็ดเปียกปูน น้ำนั่นบ่เป๊ะเด้อค่ะเด้อ น้ำบ่เป๊ะ เราค่อยๆใส่ไป อันนี้ยังบ่พอค่ะ ยังแข็งอยู่ใส่อีก อันนี้บ่ใส่ยีสต์เด้อค่ะ เพราะว่ามื้ออื่นเรายังสิทอดก็เลยบ่ใส่ยีสต์ ถ้าเราเฮ็ดสิทอดมื้อนี้ ต้องการหมักจักสี่ชั่วโมงนี่ยังใส่ยีสต์เพราะว่า ยีสต์นี่สิเฮ็ดให้แป้งมัน ฟูโตขึ้นให้มัน เฮ็ดให้ เนื้อมันมันเนียนไวหั้นนะ อันนี้เรา หมักไว้พู้นมื้ออื่นพู้น อื่นตีห้า สิเหนียวประมาณนี้อะค่ะ เหนียวประมาณนี้ ค่ะ ก็สิใส่ตลับไว้ ถ้า ตลับก่อน แล้วถ้าเราเอาออกมันสิง่าย น้ำมันทาก่อน ทากล่อง สิครอบใส่กล่องไว้ ชั่วโมงหนึ่งเราก็มากลับ มากลับแล้วเราก็ ถิ่มไว้อีก ชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ มื้ออื่นจั่งมาปั้นเป็นลูก ปิดฝาไว้ ชั่วโมงหนึ่งเขามากลับหรือว่าครึ่งชั่วโมงมากลับก็ได้กลับ กลับแล้วทิ้งไว้อีกครึ่งชั่วโมงก็เอาเข้าตู้เย็น บัดนี้สิมา ตั้งถั่วเหลืองค่ะ ถั่วเหลืองมาไว้แต่มื้อเช้านี้ ถั่วเหลือง ปั่นเฮ็ดน้ำเต้าหู้ ต้มไว้เลยค่ะ มื้ออื่นเราก็จั่งมาต้มมาอุ่นอีก อุ่นแล้วก็ใส่น้ำตาล มื้ออื่นวันพระค่ะ มื้ออื่น สิเฮ็ดขนมใส่บาตรทุกวันพระ วันธรรมดาก็ใส่ข้าวใส่แกง ใส่ข้าวกับข้าว ใส่ข้าวใส่แกงว่างั้นเถอะวันธรรมดา วันพระจะเพิ่มขนมเข้าไปอีกอย่างหนึ่ง ค่ะ ไม่ได้เรียกว่าขนมนะน้ำเต้าหู้ ปลาท่องโกน้ำเต้าหู้ จะเรียกขนมก็ได้เนาะ แหละค่ะ ค่ะ แล้วยังกับสิปั้น ปั้นแล้วก็กรองไปต้มค่ะ จบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ มันยาวแล้ว เดี๋ยวเพื่อนสิเบื่อเบิ่งซะก่อน <laughs>